สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผมนำย้อนมาให้ท่านได้ชมกันนะครับ เป็นคลิปที่ท่านอาจารย์เจี๊ยบสุทธิบุญอยู่คงเนี่ยท่านได้จารอักขระเลขยันต์ที่ภาพหลวงปู่ฤาษีนารายณ์ที่ผมขอท่านจัดสร้าง แต่ตอนนี้ท่านก็กำลังจารสัญลักษณ์ของท่านเอง แล้วก็กำลังลงณเมตตากับมหาอำนาจ ทางซ้ายและขวานะครับอีกบทหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นมนต์จักจั่น มนต์จักจั่นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการค้าขาย การเหตุเพศภัยต่างๆ พอเสร็จจากบทเสร็จจากบทนี้แล้วเนี่ยท่านอาจารย์เจี๊ยบก็จะลงหน้าเศรษฐีให้ หน้าเศรษฐีทั้งสองข้างซ้ายขวานี่นะครับ ท่านกำลังลงหน้าเศรษฐีให้อยู่ก็ภาพนี้เนี่ยเอามาให้อาจารย์ท่านจารย์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่บ้านจังหวัดนนท์ ตอนนั้นนะท่านจะเดินทางจากเชียงรายมาที่จังหวัดนนท์นะครับ มาสักมาเสริมเมตตาให้แก่ลูกศิษย์ นี่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะลงหัวใจพ่อแก่ ซึ่งอาจารย์แก้วท่านเคยใช้ในทุกๆครั้งแล้วก็จะมีตรงหลังเหรียญด้วยนะครับ อันนี้เลขหกสิบสามนี่ก็จะเป็นปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็จะมีโค้ดเลขกำกับในแต่ละภาพ แล้วก็จะมีลายเซ็นของท่าน ต่อไปก็จะปั๊มด้วยตาสำนักนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็นำเอกสารเนี่ย เอกสารเนี่ยเป็นเอกสารในการขอจัดสร้าง ขอจัดสร้างวัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อที่จะจัดซื้อแท้งน้ำกับปั๊มน้ำติดตั้งที่สำนักเรือนเสน่หาที่จังหวัดเชียงรายของท่านอาจารย์เจี๊ยบ ก็คือภาพหลวงปู่ฤาษีนารายณ์ชุดนี้เนี่ยฟิล์มฟิล์มอยู่ที่ท่านนะครับ ก็ผมก็เลยขออนุญาตท่านจัดสร้าง จัดสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อวัตถุประสงค์วัตถุประสงค์ด้วยเหตุนี้นะครับ คือท่านใดเนี่ยที่เดินทางไปครอบครูไปไหว้ครูที่เชียงรายเนี่ยก็จะเห็นแท้งน้ำตั้งอยู่ เดี๋ยวจะมีภาพให้ชมกันนี่นะครับก็จะปั๊มก็จะเซ็นลายเซ็นและปั๊มตราสำนักก็จะไว้ที่ผมฉบับหนึ่งไว้ที่อาจารย์เจี๊ยบท่านฉบับหนึ่งแล้วผมก็จะนำภาพอะภาพมามาทำมาทำบุญทำบุญให้แก่อาจารย์แก้ว แล้วก็ทำให้พระสงฆ์ท่านประพรมน้ำมนต์ก็คือเราทำเราทำมานะ ก็วัตถุประสงค์อะเราดีอยู่แล้วที่ช่วยเหลือครูอาจารย์ และเราก็อยากให้คนที่รับไปเนี่ยได้สิ่งที่ดีด้วย ภาพเนี่ยก็ตอนนี้อยู่ที่ผมเนี่ยอีกแค่ไม่กี่ภาพเพราะผมก็เช่าเก็บรักษาไว้เหมือนกันนะครับ เหลือแค่ยี่สิบกว่าภาพ นี่นะครับ เนี่ยผมก็จะเก็บรวบรวมภาพเหล่านี้ไว้ไว้เป็นหลักฐานที่เราได้จัดทำขึ้นมา เสร็จแล้วเนี่ย หลังจากที่ทุกท่านได้ร่วมกันบูชาแล้วเนี่ยก็จะนำเงิน ให้แก่ท่านอาจารย์เจี๊ยบ นะครับเพื่อจะไปซื้อปั๊มน้ำแล้วก็แทงน้ำเพื่อติดตั้งที่สำนักของท่านที่เชียงราย ต้องอนุโมทนาทุกท่านเลยนะครับผมที่ร่วมกันทำให้แก่ครูอาจารย์ ในครั้งนั้น นี่ครับนี่ช่างมาส่งแทงน้ำกับปั๊มน้ำ ท่านอาจารย์เจี๊ยบก็ถ่ายรูปให้ดูผมไปผมก็เจอนะนี่ฟิล์มนี่ฟิล์มฟิล์มภาพนี้นะครับที่ขอท่านอาจารย์เจี๊ยบมาก็อยู่ที่ท่านอาจารย์เจี๊ยบเลยยังไงก็ผมขออนุโมทนาทุกกุศลผลบุญแก่ทุกท่านด้วยนะครับที่ร่วมกันในครั้งนั้นเพื่อที่ทำเราทำให้กับครูอาจารย์ ยังไงก็ ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญนะครับผม ครับสวัสดีครับเดี๋ยวมีคลิปอะไร ดีๆต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงให้ดู ให้ทุกท่านได้ดูกันสวัสดีครับ